วอีกมาแล้วชาวบ้านชา
ไปไหนเนี่ย
ปอดโก้ปอดทอง ไม่หน่อยลงมาถึงกับวิ่งเลยเหรอ
วิ่งเลยแม่หน่อยลงมาถึงกับวิ่งเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
ฉันเอาแล้วนะ
จะเอาแล้วจะมาหรอ มีอย่างนี้ไอ้มานี่มานี่ชาวบ้านชา
ว้าวว่าฉันเหรอเกิดอะไร
ว่าจะหา
บิวตี้ยังมาปีกันได้ลูก
บิวตี้ลูก
บิวตี้ลูกมันยังมาปีกันได้
สอนบ่เนาะ
มาพี่มาพี่
นิดไหลเนาะ
บ่ได้มันสิเอาอย่างเปรียบ
สอนก็มาความ
เธอน่ะได้เปรียบมูมันไปบังเฟิร์นยังมาพี่ลูกมาอยู่
เอาผมไปเบิ่งข้างเรื่องหน้าข้างตาใกล้ๆ
เต้นอยู่บนเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่ขนาดเป็นตอไม้ว่าสันเต้นคอย
นี่เป็นยังน่ะ ไปปักกับใครเดี๋ยวนี้ ไปปักกับใคร
มาเบิ้งนี่เบิ้งนี่
พี่เอกพา พี่วัดไปปักตะไคร้หน่อย เมื่อปักตะไคร้อยู่หมอชิดหน้าฝนตกว่าสัน
อีหลีได้ปักปึ๊บล้มวูบที่หน้ากูบัดนึง
ปักตะไคร้ผู้ใดมือหมอชิดหน้า นี่คนปักตะไคร้ ปักปึ๊บล้มพัดหน้าบักแห้งหนึ่ง
แกว่าได้ใส่ใน TikTok เลยได้ใส่ว่าปักปุ๊บล้มพังบึ้บ
อีหลีเอามันเป็นความจริงปักปึ๊บล้มวูบว่าอีหลีรอบวิวมันนั่น พอ2 นาทีตอนนั้นฝนย่อยป๊อก บริสุทธิ์อีหลีถ้าว่าปักนี่คือฝนมันนั่นเล่นบ่ได้เลยเด้
อยากปักรอบแรกปักรอบแรกอันคนจะเล่นลิ้นมากมันตอนเลิกมาก มาบาทเดี๋ยวพี่น้อง
ขั้นใดก่อน
เสียงเครื่องบิน
ไม่ ทะเบียนอะไรนะ
ไปอีกวัน
ทะเบียนยังทะเบียนเครื่องบินบ่
บอให้ไปขยับรถไปเข้าบ้านไป ทะเบียนเครื่อง
ซูมให้เบิ้งกันดอกเลย
ซูมไปเนี่ย
โบอิงใช่ไหม
แกเป็นใคร บังฉันทำไม
พี่น้อง
แกต้องการอะไร
ว่ามึงคลิปจะขอย้อนหลังด้วยพี่น้องไปเป็นไผเนี่ย
นี่คือมนุษย์ต่างดาวเหรอ
โอ้น่ารักจังเลยครับ
แม่จะหูตาบอกไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นรจนา อันนี้คือ
สาวกระโปรงสั้น สวัสดีครับ
บอสโจลงมาเลยพี่น้อง
บอสโจถึงกับอึ้ง
เออ
ขึ้น
เออเออเออ
บอสโจถึงกับอึ้ง
บอกฟังด้วยก็ได้
บอสโจถึงกับออกมาแล้วพูดคำว่าคำนี้เลยคำแรกที่บอสโจพูดวันนี้
บอกเองเลยเองเว้ย
ล่าสุดทั้งสองไปทั้งสอง
บอสโจประกาศลงรถ
สาวกระโปรง
บอสโจแทบไม่กล้าลงรถเพราะอะไร
เออ
ยังไม่ใส่กางเกง
เอาเหรอ
เพลงวัดขีดอะไรในมือถือ
FC น้องให้เราแต่งตัวกันนะคะ ใจเย็นนะคะได้ขายแน่นอนนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวรอได้ครับเป็น FC น้องครับผมติดตามมานานแล้ว
เออ
แม่นะ
อันนี้พ่อแม่แม่ยานางดิ
แม่ยัง
แม่ทวดนาง
โอ้
ก็นู่นได้หนิ
โอ้
โอ้ย
ยามาสอนนูดทอ อันนี้แค่เนา
ซ่อนนงนุชจ้ะ
เอออันนี้แค่เนานี่
สอนหมดตัว
โอ้
อันนี้ซ้ออยู่นี่ซ้อล่อเซ่เล่อันนี้
เออได้อยู่
มันนี่สิมาจ่ายเงินแดนเซอร์มันนี่
เอ้ยให้เจ้าของเอา
เอาเงินไปซื้อเกลือ
ไปสระผมก่อน
อุ้ยบุหรี่รองเท้า
เฮ้ยเราคอยเดิน
ว่าอย่างหัวยี่หลงเลยสิ
เสือซักแล้วมือ
น้องบิวตี้ เออมาหลงเด
เฉินหลง
ซักแล้วเสือมือจะใส่อีก
แต่
สวยมีคนบอกว่าอยากได้
ฉันน่ะ เหรอ
ไปเห็นมาขายเลยเสือนะ
รอบปีหน้าก่อนเด้อรอบเปิดวงกันครับเสื้อเต้าหยือนะครับทุกคน
ถึงกับร้องว้า
ว้าว
ฮะ พอเองเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
หากันกินกับบุกซิ
ทำไม เอกถึงกระซิบกระชับขนาดกระซิบคำนี้ออกมา ว้าว เบิ่งเน่เบิ่งเน่
ลูกรถทีวีวัดเตะไหมเมื่อคืนเนี่ยติดเลียงมา
หนึ่งสองสาม
แอคชั่น
สู่
คือเตียด
หาบอลลูรุนแรงบ่
ใส่ความรุนแรงบ่
จากติดเลียงอีหลีเด้
เป็นไผเป็นไผได้อพี่น้องเด้อเบิ่งเจ้าของเอาเองในกล่องนะครับ
ต้องเปลี่ยนอันหัวข้อไหม
บอฉันใส่คำว่าเดามั้งมันก็เลยผิด
เออบ่ได้ต้องมีคำว่าห้าตลก
ต้องเปลี่ยนคำว่าเด้า
ก็เล่
ภาพมันไม่เป็นไรหรอก
บอฉันก็เลยเอาอันนั้นออกฉันก็เลยเอาเดาออก
เพราะว่าเห็นยังก่อนพี่ไม้คือปากเบี้ยว
ใส่สระอะเอา
ถ้าไอ้บา
เป็นดะแบบ
ดะ
ไอ้บาเห็นยังพี่ไม้คือปากเบี้ยวเมื่อวาน
เต
ไอ้จี
ลงยามาบางกล้อง
ยาเบิ่งเมื่อไหร่
พาดบาทแต่ของว่าได้มองดีแท้
น่าไปละ
ไปแล้ว เฮ้ยแกปิดไปแล้ว
เอาไปแล้ววันนี้
เอาเล่ากันไปเนี่ย
เอากล้องไปน้ำ
นี่นางเอกทรายสุภาวดีมาแล้วค่ะ
ฮะโอ้ มาเหรอ
ตามเลย มาแล้วเหรอ ถามอะไรตอบได้
ไม่ได้
อันนี้คือเหตุการณ์จริงๆโดยไม่ใช้ตัวแสดงแทน
นี่ FC ไม่ยืนขาน้องเลยนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับน้องอุ้มอามครับ โอ๊ยกำลังจะไปซื้ออยู่ ทำไมทุกคนต้องพูดคำนี้แทบไม่น่าเชื่อ
ตลาดสดลายอยู่เนี่ยตะไคร้ วัดมันพาอยู่เดี๋ยวเปิดออกมาเราสูงขับรถพาอยู่
แมน ปักปุ๊บลบตีหน่ะ
วัดเกิดอะไรขึ้นข้างหลังนู่น วัดวัดงบเขาถึงสูง
เป็นสื่อมาใส่เด้อ
อย่าเปิดแค่นี้กูกันหน่อยอยู่ก็แห้ง
เป็นยังก็หน่อย
ขออนุญาตแข่งขออนุญาตแข่งผู้ชมนะครับ ขออนุญาตแข่งนะ
อะไรอีก โอ้รถสายยาว รถสายยาวถอย
ขออนุญาตแกงครับพี่น้องครับ
ไปนั่งน้ำล้อบอ วัดจาก VIP บอกไปนั่งข้างในนั่น ติดแอร์อย่างดี
นั่งถึงบ่ได้บ่
ฮะ นั่งเข้าไปข้างในเลยมุดเข้าไปได้หัน
แต่ ช่องแกงเหรอ
ตกใจพลบัตรรถ
ว่าเป็นรถไฟ
ถึงกับงง เคยอีกแล้วเคยอีกแล้วพี่น้อง
คนใดดูหนังมันจัดแจง
เดี๋ยวเตรียมกล้องไว้เลยให้หมอนอิงถ่ายให้นะครับ ทีละคนทีละท่านนะครับ ให้ถ่ายกันทุกคนนะครับ
เลยล่ะ ผู้จัดการทางไหน
อ้อมบอกข้างในระบาด
เอาเลยเอาเลยตามสบายครับ มุมไปอยู่มุมใดก็ได้บ่ได้
ข้างนี้กับพี่น้องเขา
พี่ตำรวจไปใส่ FC อยู่ในไลฟ์สดอันช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บอลเอเล่บานปลาอยู่เทียหน้า
เกิดอะไรขึ้นคนมาหุ้มอะไร
แม่เป็นคนไปแต่งหน้าที่ท่าน
เนี่ย
แม่จะไปแต่งหน้าแม่แม่สากแล้วแม่นะ
คลิปนี้ก็ไว้สนิท
ผู้ใดบุพี่น้องปอบ่รู้จักเพิ่น
นี่ไม่สาวมาแล้วไอ้ไม่สาวมาแล้ว
มีไม่สาว
ไม่สาวมาอีกแล้ว
ข้างหลังซื้อมวลชนข้างหลังอันนี้เด้ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังจะมีครับ
ข้างหลังอันนี้ครับผมข้างหลัง
บ๊ายบายครับพี่น้องครับ
แม่ครับอังเปาเป็นผู้ถือกล้องนะครับ วันนี้ให้บอสโจนะครับบอสโจเพิ่นมาท่านลงมาเพิ่นแต่งโตอยู่ครับ
อ้าวขับไปได้กันทุกคนบัดนี้ เรียนกะกันเรียนกะเตีย
เจ้าระวังดาบเด้อรถดูดซ่วมเขาเจ้าดูดเขาเจ้าเข้าไปนั่น
ตอนนี้ผมมีกล้องขึ้นสูงครับบริอัดคอมเมนต์นะพี่น้องครับ
ลิซ่ามาบ่หรือจะได้ลิซ่ามาบ่ ลิซ่ามาบ่หรือจะได้
แบ็คกิ้ง
โอ้บ่ได้แต่ลูกสาวมาตัวนี้อุ้งอี ครับครับพ่อแวงเดี๋ยวผมถ่ายรูปลงเพจ
ของจริงบอส
โอเค
เดี๋ยวพี่อีก
ครับคลิปนี้แบบโอ้ สุดยอดที่เลยครับพี่น้องครับ FC ไลน์อีหลีอีหลีครับพี่น้องครับ พัดมาแล้ว
เอาลืมแล้วนะเอาคุณแม่ฝากไว้ให้1,000 บาทลูกอ่ะ1,000
ครับพี่น้องคลิปนี้กันแล้วพี่น้องสามีและพี่น้องเด้อนะครับบ๊ายบาย